เพื่อนๆ คุยกันแหมเตื้อหนึ่ง ใผอยากได้งาว่า ใผอยากได้งาบ่ ถุงละ 20 บาท เหลืออยู่บ่นักละ เถอะ ยายย้อยขายไปนักละ ถ้าใผอยากได้ก็ตักมาเด้อ เดี๋ยวจะให้ดู งาดำเพื่อน ถุงละ 20 ยายย้อยขายบ่แพงดอก ที่จริงงาดำแพงนะเพื่อน มันก็มีวิตามินนะ งาดำนะ หนึ่ง ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กสูง แคลเซียมดี วิตามินก็มี แล้วก็อันแก้มะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ เนี่ย ประโยชน์ของมันหลายนะเพื่อน พวกเบาหวานความดันก็กินได้ เนี่ย มีวิตามิน 6B 6B ยังหลายอย่างอยู่นะ ธาตุเหล็ก แก้มะลุงมะเร็งได้หมดเลย ความดันสูงก็แก้ได้เพื่อน แก้หัวงุ่มหัวหงอกก็ได้นะ ถ้าใผอยากได้ตักมาเด้อเพื่อนเด้อ เหลืออยู่บ่นักละ เพราะพี่ย้อยขายออกไปนักละ งาดำ เอาไปทำขนมเพื่อน ถ้าเอาไปทำกับข้าวเขาก็คั่วเหีย ใส่ซุปหน่อไม้ ใส่ตำปลาทั่วปลาแป๊บก็ได้นะเพื่อน มันมีวิตามินนะ ประโยชน์ของมันเนี่ย งาดำบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีนะ หายากนะ ถ้าอยากได้ก็ตักมาเด้อ ถ้ายายย้อยขายเป็นกิโลนี่แพงนะเพื่อน อันนี้พี่ย้อยขายให้อันหมู่ป้าหมู่ลุงยายบ้านเฮา ยายย้อยบ่ได้คิดหยังหลายดอก ถ้าคิดจะขายแพงๆ อะ ตัดครึ่งถุงนี้ก็ได้ แต่เฮาบ่ขายดอก เฮาเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าพี่น้องเขาก็ซื้อได้ เฮาก็อยู่ได้ ถ้าอยากได้ตักมาเด้อเพื่อนๆ พี่ย้อยกำลังอันนี้งานี่ ถ้าอยากได้ก็ทักมาเด้อ ไปทำขนมอะ ทำข้าวขอบข้าวเกรียบก็ได้เพื่อน เอาหมัก เดี๋ยวปีหน้าก่อนยายย้อยจะหางาขาว หางาขาว งาขี้ม่อนไปปลูกตวย มันจะได้มีคู่กันเนาะ ปีแล้วนี่พี่ย้อยก็บ่ได้เตรียมพร้อม เพราะว่าสวนก็เข้าไปอยู่ใหม่เพื่อน ปีหน้าก่อน จะปลูกงาขี้ม่อนตวย แล้วก็ปลูกงาขาว งาขาวนี่ถ้าพันธุ์บ่มีพี่ย้อยจะไปซื้อบ้านเถินเนาะ ซื้อมาปลูกนะ